เออใจเย็นใจเย็นใจเย็น
แล้วว่ะ
กูเข้ามาแคมป์ละกูเข้ามาแคมป์กูเข้ามาแคมป์ละ
ยอมแล้วครับ ไอ้บอลดูของมาหน่อยเลย
โดดไม่ได้โดนชาร์จแล้ว
ไม่ใช่ถ้ามึงเข้ามาในม้ามันจะดูทะลุกำแพงได้
โดดไม่ได้โดนชาร์จมาร์คเข้าใจ
อ๋อโอเค
ไม่ตายว่ะเบิ่ม
ตายหนึ่ง ตายสอง
บัตรเข้า
มาร์คตายสอง
แตกใช่ปะ
มีชาร์จอีกบานเลย
เดี๋ยว ไอ้เหี้ย
หลังคามาเนี่ยโอ้โห วิ่งเข้า
แต่สาม
ชั้นเต็มเลย
แม่ วิ่งเข้าบ้านสองชั้นเต็มเลยไอ้สัส
โอ้แตกแล้ว
โอ้ตอนนี้ market มันมากเพื่อนมาหน่อย
ไอ้วิธีมันอยู่บนหลังคานี่นี่หว่า เพราะมันตอนนี้กูเข้าไม่ได้ เยอะมาก
ฮัลโหลลัสซินากู
โอ้ยเอาเลย
เฮ้ยบานเลยเพื่อน เบิ่งโดนหนักมากเบิ่งโดนหนักมาก
เก่งมึงเกิดไหนเนี่ยคนเยอะ
กูเกิดเรื่อยๆไอ้เหี้ย
อ๋อพรีเมียมนี่หว่า
กูว่าตายเหี้ยเอ้ยเต็มเลยว่ะ
เติม32จะไหมตู้กูของเต็มอยู่นั้นเกือบเต็มตู้
เฮ้ยสัตว์
เอาไงอ่ะ ลงต่อเลย
แล้วแต่พวกมึงเลยเพื่อน กูขอลองหน่อยเผื่อได้ไฮไลท์ เก็บไม่ได้ เก็บมาเก็บได้ แต่ว่าไม่อยากดิดอะ
เฮ้ยเดี๋ยวที่หลังต้องถ่าย
มาแล้ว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  มาอีกตัวละ
เดี๋ยวที่หลังต้องถ่ายคลิป
แตกสี่จ้าแตกสี่
โอ้โห
ขวาขวา
ไอ้สัตว์ข้างหลังบ้านกดไป7ตัว
มาบานเลยว่ะ โดนเยอะมาก
ไอ้เหี้ย บ้านของไอ้เหี้ย
แตกห้า
จัดกูโดนยิง
แตกห้าแล้ว
แต่ถ้าเหี้ยมันยิงกูไอ้สัตว์
หลังเข้าไงหลังยิงกู
โอ้โหหลังไม่มีอ่ะ
มีรถกูโดนลงรถยิงกู
เออไอ้เหี้ย
โอ้โห
แตกหก
แต่ผมแล้ว
แตกเจ็ด
เออ
เฮ้ย
มึงเข้าไปช่วยมันหน่อย
กูได้ไฮไลท์ละอย่างน้อยถ้าถึง10ตัวกูได้ไฮไลท์ลงแน่
ลงเลยลงเลย
เอาเอสนี่ว่าเบิง
เออเอาเอสมาดิมาดิวัดกับกูปะล่ะ
เบิงฟังนะเบิงฟังนะกูเห็นมีสองตัวสองตัวนี้เหลือแค่สองตัว
อยู่ตรงไหนอะ
อยู่หน้า mark สองตัวเลย
มึงก็ยิงเลยสิ
กูจะวิ่งถึง mark แล้วเมื่อกี้สัตว์แม่งยิงกู
มาแล้วมาแล้ว
ไอตัวแล้วก็ อะไรตัวหนึ่ง
เฮ้ย แตกแปด เฮ้ยโอ้โหกระสุนหมด โอ้โห ตายมันแตกแปดกูกระสุนหมด
เข้าอีกเข้าอีก